สวัสดีค่ะ ชื่อจิ๋มนะคะ วันนี้ก็จะมาเป็นคำพยานนะคะ เรื่องของคู่พระพรนะคะ ก็อยากจะขอบคุณพระเจ้านะคะ คือเมื่อย้อนกลับไปเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว ตอนนั้นอายุ สี่สิบสาม นะคะ ก็ได้อธิษฐานกับพระเจ้าว่าไม่อยากอยู่คนเดียว อยากจะมีคู่พระพร อยากจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตมาดูแลเรา ก็เลยเขียนคำอธิษฐานของตัวเองไว้ในกระดาษนะคะ ก็จริงๆเขียนแค่สั้นๆนะคะ ก็บอกพระเจ้าว่าคือลูก อยากจะขอ สิบสอง ข้อ ก็คือข้อแรกคือขอให้เป็นคริสเตียน เป็นครอบครัวที่เป็นคริสเตียนจริงๆ ทั้งทั้งครอบครัวเลยอะค่ะ แล้วก็มีในตาสีฟ้า ผมสีทอง อายุห่างกัน ห้า ปีค่ะ ตอนนั้นจิ๋มอายุ สี่สิบสาม แล้วก็คุณผู้ชายเขาอายุ สี่สิบแปด ค่ะ แล้วก็เรียนสายการแพทย์ แล้วก็ทำงานสายการแพทย์ เป็นเยอรมันบวกออสเตรเลียนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยขออนุญาต ขยายความ คือเยอรมันเนี่ยจิ๋มไม่รู้ จิ๋มมารู้ตอนหลังก็คือครอบครัว ของเขาพูดภาษาเยอรมัน แล้วก็คุณย่านะคะเป็นเยอรมัน แล้วก็คือครอบครัวนี้อาศัยอยู่ที่แอฟริกานะคะ แล้วก็ย้ายมาที่ออสเตรเลียก็ได้เป็นประชากรของออสเตรเลียนะคะ แล้วก็คือจบสายเทคนิคการแพทย์นะคะ แล้วก็ทำงานเป็นนักวิจัยในห้องแลบค่ะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือไม่มีรอยสัก ไม่ดื่มเหล้า ไม่สูบบุหรี่นะคะ แล้วก็รักครอบครัว คือจริงๆแล้วก่อนที่จะเจอคุณผู้ชายเนี่ยที่ที่พระเจ้าจัดเตรียมเนี่ย คือสามเดือนพระเจ้าบอกว่าคนคนนี้ชื่ออีริก แล้วก็มาจากเยอรมัน คือเมื่อ ก็เราก็อธิษฐานมาตลอด แต่เมื่อต้นปีสองสองนะคะ พระเจ้าก็เล้าใจให้อธิษฐานแบบหนักมาก และอธิษฐานเป็นภาษาพระวิญญาณ ก็เลยตั้งใจอธิษฐาน แล้วก็ถามพระเจ้าหลายรอบว่าคนคนนี้ คุณคนนี้ เป็นคู่พระพรจริงๆไหม เป็นคนที่พระเจ้าจัดเตรียมไหม เพราะสิบสองข้อที่พระเจ้าบอกเนี่ย คือตรงหมดแล้ว เหลือแต่เวลาพระเจ้าก็บอกว่าให้อธิษฐานต่อ แล้ว คือพระเจ้าก็ยังเงียบอยู่ ก็มีหลายคนบอกว่าให้เลิกเถอะ แล้วไปคบคนอื่น แต่จิ๋มก็ถามพระเจ้าตลอดจนวันหนึ่งพระเจ้าให้เห็นภาพธงชาติออสเตรเลียค่ะ เป็นการ confirm จากพระเจ้าว่าคนนี้แหละที่พระเจ้าจัดเตรียมให้ ขอบคุณพระเจ้า จิ๋มอายุจะห้าสิบแล้วค่ะ จิ๋มรอคอยเจ็ดปี ที่อธิษฐานรอคอยพระเจ้าตลอดในเรื่องของคู่พระพรไม่ลดละ แม้ว่าคนอื่นจะพยายามดึงเราออกจากความเชื่อในพระเจ้า แล้วก็เมื่อวันที่ สิบสี่ มกราเราได้ทำพิธีมั่นกันเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ ขอบคุณพระเจ้านะคะ แล้วก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด วันเสาร์เนี้ยก็จะทำพิธีสมรสอันศักดิ์สิทธิ์ที่คริสตจักรนี้นะคะ คือ ก็ขอบคุณพระเจ้าจริงๆแล้วเนี่ยสถานการณ์ไม่มีวี่แววใดๆเลย พอจิมตัดสินใจมาอยู่โบสถ์ไฟ โบสถ์น้ำองุ่นใหม่นะคะ อยู่ๆแล้วพระเจ้าก็ปลดล็อก มาอยู่ได้ประมาณ สองสาม อาทิตย์ พระเจ้าก็ปลดล็อก แล้วทำให้เราได้มีโอกาสได้คุยกัน ถึงเรื่องของอนาคต เรื่องแต่งงาน แล้วก็ความฝันอันนึงก็คือการได้ไปเรียนต่อ แล้วก็ย้ายไปทำงานที่ออสเตรเลีย ก็ขอบคุณอาจารย์หมอวรุณ อาจารย์ดานะคะ อาจารย์ดอกเตอร์คมเอก และอาจารย์หน่อยคำสอนอาจารย์ จิ๋ม ฟังตลอดแล้วก็ถือปฏิบัติด้วยความอดทน รอคอยคำอธิษฐาน แล้วก็วันนี้พระเจ้าตอบ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ขอบคุณค่ะ